สวัสดีค่ะ ช่องยายwandee ชาแนลนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับสองพระเอก หนุ่มไฟแรงนะคะ น้องแพทพีรพัฒน์แล้วก็น้องนะเดี่ยวพงศธรนะคะ จวดจวดม่วนม่วนกับ สองพระเอกหนุ่มรูปหล่อระเบียบวาทะศิลป์นะคะ เต้ยลาที่วัดสะพานศรี ตำบลขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแอดโทนี่เรารักระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ ภาพสวยๆ คลิปสวยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ แสดงที่ไหนก็ไปเป็นกำลังใจที่นั่นนะคะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
รุดฟอนเป็นหมูกันยับเขามาทอนเขามาเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ไกล เขาไกลก็ลืมขอ คำพูดให้มาร้อง เพราะว่าความรักของเราในปัจจุบัน เป็นดังคำพูดนั้นในวันที่ไกลห่าง
แม่กดไลค์กดแชร์ส่งดาวได้นะคะ
แค่ลมปากคำว่ารักไม่มีหลักการตีตราเมื่อไกลห่างกันใจคนเปลี่ยนตามเวลาถ้าลายแล้วคำสัญญาเหมือนดังน้ำใจ ก่อนเฮาไปให้ความจริงใจไหมมันกันต่อก่อนเฮาไทยให้ความจริงใจละไหมมันกันต่อคือกันโน้ไปเอิ้นหาเจ้ากับต้นอาแดนนั้นวันที่ห่างกันคือห่างใจกันความสำคัญได้ให้ยามทางยาม เพราะเราไกลกันเหลือเกิน
น้องเจ็บหัวครับเลยแค่ได้เอาห้าคู่
การสื่อสารก็ไอ้ห่างก็มีคนเสียรู้ทางบอกกับแข่งขันที่กันให้เราแยกทาง แยกทางเพราะทาง เส้นทางเดินจะต้องดีกับ
สวัสดีพี่มันเต้าครับ
หวานคารมปากก็รักเหมือนไอ้หมอกจางที่เพื่อนร่วมทางคนไปใช่ไหม เคยขอเฝ้าคำสัญญาของไอ้มาสู่เคยขอเฝ้าคำสัญญาของไอ้มาสู่ดาววัดสู่ทั้งนั่งและตัวก็เคยต้องกดสัญใจ เคยไปใช่ไหมก็สร้างหัวใจว่ารัก แค่เพียงลงตาพูดแล้วก็จางหายรักแต่อยู่ไกลยอมแพ้คนไกลเอาใจเห็นเจ้าไม่มาไอที่จึงซึ้ง ในดวงใจ
เป็นแผลในใจอ้ายเป็นแผลในใจอ้ายมันก็หมายจบแล้วทุกสิ่งผู้วัดทิ้งมาก็ขอเรียบร้อย สูงคอยด่าเจ้าของว่าเจ้าเขาแล้วต้องได้ผู้ที่ไหนแค่ไว้ใจตามรักเราเอวังความหวังลงรักเราเอ วังความหวังลง ขอบคุณทุกกำลังใจกัน